หน่องเปิดใจหลังเลิกแพรวา ต้องปล่อยมือทั้งที่ยังรัก ก่อนถูกบอกเลิกทางโทรศัพท์ เผยเรารักกันมากพอที่จะไม่ทำร้ายกันมากกว่านี้ ทำเอาแฟนๆใจหายกันไม่น้อยสำหรับการเลิกลาของหน่อง ธนาและแพรวา ณิชาภัทร ซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงก็เปิดใจถึงสาเหตุที่เลิกกันทั้งที่ยังรัก เพราะเข้ากันไม่ได้พยายามปรับตัวแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่มีทางไปต่อตนเป็นคนขอออกมาเอง ยืนยันว่าไม่มีมือที่สาม ล่าสุดหน่อง ธนาได้เปิดใจกับเรื่องนี้ โดยเผยว่าสภาพจิตใจดีขึ้นกว่าช่วงแรกๆ แต่ไม่ 100% ได้ดูที่แพรวาให้สัมภาษณ์แล้ว แต่ไม่ได้คุยอะไรกัน เพราะตั้งแต่จบกันก็ไม่ได้คุย ไม่ได้เจอกันเลย สาเหตุที่เลิกก็อย่างที่ฝ่ายหญิงบอก คือเรื่องของการทำความเข้าใจกันหลายเรื่องคุยกันแล้วไม่เข้าใจ ก่อนตัดสินใจเลิกก็ปรับและประคับประคองกันมาแล้ว กระทั่งน้องเขาโทรมา บอกเลิกทางโทรศัพท์ หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอหน้ากันเลย ทั้งนี้หน่อง ธนาก็ได้เปิดใจอีกว่าเรื่องสัญญาณเตือนก็ไม่มี แต่เราเห็นอยู่ว่าหลายครั้งความคิดไม่ตรงกัน แต่ก็ปรับกันมาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งคุยกันว่าอาจจะสุดได้แค่นี้ตกใจเหมือนกันตอนที่เขาเอ่ยปากขอเลิก แต่ก็เป็นเรื่องที่สุดท้ายเราตกลงกันแล้ว เรื่องเฮิร์ตก็เป็นธรรมดา ฮิวตัวเองด้วยการอยู่กับเพื่อน หรือกับน้องวันใหม่ ที่น้องบอกว่า หวังจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน ตนก็โอเค อยากให้วันหนึ่งเราเจอกันแล้วยิ้มให้กันได้ ที่น้องบอกว่าเลิกทั้งที่ยังรักกันอยู่ ตนเองก็รู้สึก สาเหตุที่เลิกไม่ใช่การทะเลาะกันเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเล็กๆหลายเรื่อง ถามว่ามีโอกาสรีเทิร์นไหม ตนก็ตอบไม่ได้ ที่คนคอมเมนต์ว่าเลิกกันเพราะรักกันไม่มากพอหรือเปล่า ตนมองว่าเป็นเพราะเรารักกันมากพอที่จะไม่ทำร้ายกันมากกว่านี้ และยืนยันว่าเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้น ไม่มีคนอื่น ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง